สวัสดีครับผมแซม จากบริษัท Pro Color นะครับก็พบกับรายการ Pro Station อีกแล้วนะครับประจำวันพฤหัสนะครับในคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ ติดวันหยุดนะครับ ก็ ของงดไป1สัปดาห์นะครับในคราวนี้เนี่ยผมเองก็อยากจะมานำเสนอ เรื่องราวอะไรที่มันเป็นวิชาการสักหน่อยหนึ่งนะครับซึ่ง ไม่ค่อยมีใครได้พูดถึงแม้แต่ตัวผมเองก็ไม่เคย นำเรื่องนี้มาพูดเลยนะครับก็คือเรื่องของ ทฤษฎีสีนะครับ ฟังดูแล้วก็ <laughs> น่าจะ น่ากลัวแล้วใช่ไหมครับทฤษฎีสีอย่างที่ผมพูดกำลังจะแนะนำอยู่เนี่ยก็คือมันเป็นกระบวนการ ผสมสี ซึ่ง ในกระบวนการเนี่ย หลายต่อหลายคนเนี่ยก็ถกเถียงกันนะครับ ว่า ในกระบวนการงานพิมพ์ หมายว่างานสิ่งพิมพ์นะครับงาน printing ครับ กับงานที่มันต้องใช้ผงหมึก ต้องใช้แม่พิมพ์ใช้อะไรเนี่ย เขาใช้ กระบวนการ แม่สีลบ ส่วนการปริ้นรูปด้วยการขยายรูปสีนะครับ ถึงแม้จะใช้แสงก็ตามเนี่ย เราก็ยังคงใช้ กระบวนการแม่สีลบเหมือนกันนะครับงั้นเรามาเรียนรู้กันสักหน่อยไหมครับว่า กระบวนการแม่สีเนี่ยมันมีอยู่สองขั้วนะครับก็คือมีแม่สีบวกนะครับผมให้ดูชาร์ตตรงนี้เลยนะครับ <coughs> กระบวนการแม่สีบวกนะครับ ก็คือ Additive นะครับ Additive ก็คือข้างบนนี้นะครับ Additive ก็จะมีสี R G B นะครับส่วนข้างล่างนะครับก็เป็น CMY ซึ่งเป็นแม่สีลบ ก็เป็น Additive ซึ่งศัพท์ ชาวบ้านเนี่ยที่มีความรู้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเวลาเขาไปแนะนำไปสอนเนี่ยก็ มักจะบอกว่าแม่สีบวกนี่คือเป็นแม่สี แต่พอเป็นแม่สีลบเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นลูกสี <laughs> เราก็ไม่ฟังเนี่ยลูกสีนี่คืออะไร <laughs> นะครับลูกสีก็คือสีที่แตกออกมาอีกทีหนึ่ง นะครับเป็นแม่สีลบนะครับ แต่นี้เนี่ยในกระบวนการงานพิมพ์เนี่ย เวลาเขาพิมพ์เนี่ยเขาจะใช้ CMYK นะครับทำไมต้องมี K ครับ K นั่นก็คือ K นี่คือแทนความหมาย ก็คือสีดำนะครับ black นะครับ CMY แล้วก็ black นะครับเพราะในกระบวนการงานพิมพ์เนี่ย เขาไม่มีรูรับแสงไม่มี ISO ที่จะมา control over under ได้ ครับหรือถ้าเกิด control over เราก็เปิดหน้ากล้องให้กว้างก็ over ถ้า under เราก็หรี่รูรับแสงให้มันแคบลง under มันก็จะมีความดำเข้ามานะครับ นั้นดังนั้นเนี่ยงานพิมพ์เนี่ย เวลามีส่วนที่มีสีดำเยอะๆเนี่ย ก็จะต้องมีเพจที่เป็นสีดำเนี่ย ใส่เข้ามานะครับเพื่อจะพิมพ์น้ำหนักสีดำเนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นรูปหน้าผมเนี่ย ถ้ากระบวนการงานพิมพ์เนี่ย ตอนที่พิมพ์ CMY เนี่ยพิมพ์สี นี่สีที่1แล้วผสมสีที่2แล้วพิมพ์สีที่3หมายถึงว่าคือพิมพ์อันนี้ปุ๊บแล้วให้หมึกมันหมาดๆแห้ง แล้วก็พิมพ์สีที่2 <coughs> แล้วปล่อยให้สีมันแห้ง แล้วมาพิมพ์สีที่3พิมพ์แค่เพียง3สีเราก็ได้รูปสีใบหน้าคน portrait เนี่ยสวยงามแล้ว ก็ใกล้เคียงมากยกเว้นส่วนที่เป็นสีดำๆที่เป็นผมเนี่ยอาจจะดำไม่ลึก นะครับก็จะมีสีดำเข้ามาทับในส่วนที่เป็น ในส่วนผม นะครับในส่วนเงา shadow นิดๆหน่อยๆนะก็แทบจะไม่ต้อง น้ำหนักของหมึกพิมพ์เนี่ยแทบจะไม่ลงไปเลย นะครับแต่นี้เรามาคุยกันว่าทำไมผมต้องมาพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่า เรามาดูกันหน่อยว่า เวลาคนทั่วไปเวลาพิมพ์แล้วเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจนะครับ เขาจะบอกว่าพิมพ์สีเนี่ยสีแดง นะครับแดงในความหมายเนี่ยบางทีมันก็ตีความยากเพราะว่าแดงแม่สีลบก็คือสีมาเจนต้า นะครับมาเจนต้ามันเป็นสีชมพูบานเย็น นะครับแล้วก็สี C เนี่ยสีไซแอนเนี่ย สีไซแอนเนี่ยมันก็ชาวบ้านเขาก็พูดสีไซแอนไม่ได้เขาพูดฟ้าฟ้าฟ้าเพิ่มสีฟ้าลดสีฟ้า ไอ้คำว่าฟ้าเนี่ยมันคือฟ้าอะไรอ่ะมันฟ้า ฟ้าแบบนี้หรือมันฟ้าแบบนี้หรือมันเป็นน้ำเงิน นะครับ ก็บางทีก็พอตีความแล้วมันก็ปวดเศียรเวียนเกล้าเหมือนกัน นะครับงั้นดังนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้เขาเข้าใจเราเนี่ย เราพูดสีฟ้าเราพูดว่าเป็นสีแซนไปเลยดีกว่า ถ้าพูดสีแซนปุ๊บเขาก็เฮ้ยไอ้นี่มันเป็นมวยเว้ย ก็คือชัดเจนเข้าใจ นะครับโอเคอ่ะตอนนี้ เราลองมาดูกันหน่อย ว่าขบวนการการเกิดสีมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วมันผสมสีนี่ผสมขึ้นมาได้ยังไง นะครับเบื้องต้นนะครับ คือ นะครับ ผมก็ต้องยืมนะครับเจ้าตัว Color Viewer นะครับ Color Viewing Filter นะครับ ของ Kodak ก็เป็นอะไรที่ผมใช้มาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือครับ ก็จะมี ฟิลเตอร์เป็นแผ่นๆเนี่ยครับ นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ให้ดู แม่สีก่อนนะครับ เอาตามข้อมูลก่อนแล้วกันเอาสี R แล้วครับ R นี่ R นี่คืออย่างนี้ ครับ สี R เห็นไหมครับสี R เป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็ถ้าเราจะมาดูว่าที่มันจะสับสนเนี่ยนะครับ สีแดงเนี่ย บางทีช่างพิมพ์เนี่ยโรงพิมพ์ก็จะพูดว่าเพิ่มแดงเพิ่มแดงเนี่ยแดงนี่บางทีมันคือแดงนี้นะครับแดงคือแดงไม่เทียนใต้นะครับ ก็ตีความกันก็ดูแล้วปวดเสียงเป็นก้าไหมครับ นะครับขอให้เราเข้าใจว่า สีแดงที่เห็นช่อง ด้านซ้ายนะครับของผู้ชมนะครับด้านซ้ายนะครับ ที่มีสีเข้มสุดมีเปอร์เซ็นต์สี เพียงแค่ 40% เท่านั้นเอง ครับ ส่วนเมเจนต้าก็เหมือนกันก็ 40% เหมือนกัน นะครับ โอเคอ่ะใช่นะครับตอนนี้เรามาดูเปรียบเทียบว่า ระหว่างสี ไซแอนนะครับไซแอนเนี่ยสีฟ้านี่คือฟ้านี้นะครับสีฟ้า นะครับเราเรียกว่าสีไซแอน นะครับแต่ส่วนสีน้ำเงินสีบลูเนี่ยคือสีนี้เห็นไหมครับ มันจะคนละโทนคนละเฉดเลยเห็นไหมครับ เคลียร์ไหมครับ เห็นไหม ใจเย็นนะครับเพราะว่า โอกาสที่เราจะมาเห็นดูใน YouTube ที่มาอธิบายเรื่องสีอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์เป็นอย่างมากสำหรับ คนที่อยากจะถอยหลังกลับมาดูพื้นฐานของการเกิดสีการแก้สีนะครับรู้ที่มาของมันอย่างถ่องแท้เลยนะครับโอเคนะครับค่อยๆตามผมมานะครับ โอเค ครับตามมาตามมา ตอนนี้ผมก็จะ เอาแม่สีลบมาให้ดูเลยนะครับ แม่สีลบเนี่ยก็จะมี เอาตามมันรูปนี้ก่อนนะครับเอาแม่สีบวกก่อนแล้วกันนะครับ Additive Additive ก็คือมี RGB นะครับ RGB R R นี่ครับเอา R จะวางได้ไหมเนี่ย R แล้วก็ G นะครับให้มันตรงกัน R G R G B นะครับ เคลียร์ไหมครับ R G B นี่คือ แม่สีบวกที่มีเปอร์เซ็นต์สีเนี่ย40 20 แล้วก็ 10% นะครับ โอเคนะครับอันนี้คือ แม่สีบวกนะครับ โอเคอ่ะ เรามาดูแม่สีลบนะครับ แม่สีลบเนี่ยตามนี้นะครับ แม่สีลบก็คือ subtractive ก็คือ CMY นะครับแล้วก็เริ่มด้วย ผมก็เอาฝั่งนี้เป็นสีขาวแล้วกันนะครับCM เอาด้านสีดำดีกว่า อันนี้ C นะครับ อันนี้แม่สีลบนะครับ แม่สีลบก็คือ cyan magenta แล้วก็ yellow นี่เคลียร์ไหมครับ นี่คือแม่สีลบ ครับ แล้วเนี่ย เรามาดูนะครับว่า ถ้าเราแม่สีลบสองสีมาซ้อนกันมันจะเกิดสีใหม่ขึ้นมานะครับ ปั๊บเห็นไหมครับเล่นกลไหมครับเกิดเป็นสีแดง นะครับเกิดเป็นสีแดง นะครับสนุกไหมครับ ครับถ้าผมเอานี้ออกนะครับ เอานี้ออก ครับ แล้วก็เอาสีนี้ไปซ้อนกันนะครับดูนะครับมันจะเกิดสีใหม่นะครับปั๊บสนุกไหมครับกลายเป็นสีน้ำเงิน นะครับ แม่สีลบสองสีบวกกันจะเกิดเป็นแม่สีบวกหนึ่งสี นะครับสนุกไหมครับ แล้ว ในทฤษฎีเนี่ยก็บอกว่า ถ้าเราเอาแม่สีลบสามสีมาซ้อนกันเนี่ย ไม่ได้ งงไหมครับไม่ได้ได้ไม่ได้ นะครับเหตุผลที่ไม่ได้ก็เพราะว่า ถ้าหากเรามาซ้อนกันปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นสี ND นะครับเห็นไหมครับ ช่องนี้จะกลายเป็น ND ทันทีเลย ในเปอร์เซ็นต์สีที่เท่าๆกันนะครับ 40% ทั้ง3สีเนี่ย มันจะเกิดค่า ND ขึ้นมาเราเรียกว่าสีเทา หรืออาจจะเรียกว่าสีดำก็ได้จริงๆจะว่าดำมันก็ไม่ถูกเพราะว่า ถ้ามันจะดำก็ต่อเมื่อเปอร์เซ็นต์สีร้อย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 เนี่ยมันก็จะเป็นสีเทาที่เข้มมากๆบางคนก็พูดว่าสีดำ นะครับแต่เราพูดในให้มันเป็นวิชาการซะหน่อยแล้วกันนะครับเราพูดว่าเป็น neutral ดีกว่า neutral ก็คือสีกลางก็คือสีเทานั่นแหละ นะครับเคลียร์ไหมครับ เข้าใจนะครับและคราวนี้เนี่ย ตอนที่เรียนเนี่ยผมก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยเขาบอกว่าแม่สีลบสามสีรวมกันมันจะเป็นสี ND นะครับตอนนี้ก็บอกว่าแม่สีบวกเนี่ย สามสี รวมกัน มันจะกลายเป็นแสงสีขาว นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ร้อนวิชามาก ก็วิ่ง ไปซื้อเจ้าตัว viewing filter อันเนี้ยครับตอนนั้นผมก็ยังก็ เป็น เด็กบ้านนอกนะครับ แต่ว่า ก็สามารถ หาเงินเรียกว่าไป รับจ็อบทำงานได้ก็ถือว่ามีสตุ้งสตังค์พอสมควร ก็ใจร้อนก็วิ่งไปซื้อไอ้ตัวเนี้ยที่บริษัทโกดัก ประเทศไทย ซึ่งตอนนั้นโกดักประเทศไทยยังอยู่ตรงซอยซับตรงสามย่านด้วยซ้ำเลยเป็นตึกก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ ก็ซื้อฟิลเตอร์ตัวนี้มานะครับก็ชอบนะครับโอ้ยได้ของเล่นแล้ว ได้มาทบทวนวิชาที่เรารู้ที่เราเรียนมานะครับซึ่งตอนนั้นจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้เรียนด้วยซ้ำเลยก็ แอบขึ้นไปนั่งมุดไปเรียนของเด็กรุ่นพี่ที่อยู่ปี 4 ปี 5นะครับก็ไปเรียนนะครับแล้วก็บอกว่าเอา3สีเนี่ยมาซ้อนกันมันเป็นสีขาวนะครับ เอาละสิผมก็ซ้อนเลย นะครับ แม่สีบวก2สีรวมกันนะครับมันก็จะเกิดเป็นแม่สีลบ ครับดูนะครับ ปุ๊บ ครับ นะครับซ้อนปุ๊บนะมันก็กลายเป็นสีแดง นะครับก็น้ำหนักสีก็ตามกันนะครับแต่ถ้าเกิดในเปอร์เซ็นต์สีเท่ากันเนี่ยเขาบอกว่าถ้าซ้อนกันปุ๊บเนี่ย นะครับนี่เกิดเป็นแม่สีลบนะครับ ถ้าซ้อนกันเนี่ยเขาบอกเป็นสีขาวผมก็ลองซ้อนเลยปั๊บโอ้อ้าว ไหนเป็นงั้นล่ะ มันก็เป็นสีเทาเหมือนกันอีก นะครับ คราวนี้มันก็ไม่ใช่เป็นวิชาเรียนของผมจะไปถามใครก็ไม่ได้ ชักยุ่งเลยนะครับก็ค้างคาใจอยู่ตั้งหลายปีนะครับ ครับ แล้ว ท่านที่ชมอยู่รู้สึกยังไง คิดออกไหมครับว่าทำไมมันไม่เป็นไปตามทฤษฎีนะครับ ผมก็เอาชาร์ตให้ดูนะครับ เอาชาร์ตให้ดูทฤษฎีที่ไหนก็บ่งบอกอย่างนั้นนะครับว่า ถ้าเกิดเรา เอาฟิลเตอร์นะครับมีรูปไหมเอ่ย เนี่ยครับ เรามีนี่ครับเนี่ย เราเอาฟิลเตอร์สามสีเนี่ยครับมาซ้อนกันเนี่ย นะครับ มาซ้อนกันตรงกลางเนี่ย นะครับสองสีนี้ซ้อนกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นแม่สีลบขึ้นมานะครับ B กับ G ได้แม่สีลบ cyan นะครับแม่สีบวก R เนี่ยแดงแดงกับน้ำเงินซ้อนกันก็จะเกิดสี มาเจนต้า นะครับแต่ส่วนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะถูกซ้อนกัน ทั้ง3สีนะครับซึ่งทฤษฎีเนี่ยมันบอกว่าเป็น สีขาว นะครับซึ่งเราก็คุ้นตาอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นโลโก้ช่องเจ็ดสีนะครับ <laughs> นี่ นะครับ ก็มาถึงบางอ้อก็ ตอนเรียนจบแล้วนะครับแล้วตอนเรียนตอนขึ้นไปเรียนอีกทีหนึ่งตอนได้เรียนตอนปี4ปี5จริงๆนะครับ ถึงได้ซักไซนะครับถึงจะมาถึงบางอ้ออ๋อ ถ้ามันจะเกิดสีขาวก็ต่อเมื่อเราต้องมีแหล่งกำเนิดแสงเนี่ย3แหล่งนะครับ ใช้แสงมารวมกัน นะครับตรงกลางเนี่ยมันจะเกิดสีขาวขึ้นมาได้ นะครับ เข้าใจนะครับ ว่าต้องเกิดจากแหล่งกำเนิดแสง3แหล่ง ครับนั่นคือที่มานะครับว่า แม่สีบวกเนี่ยเป็นแม่สีที่อยู่ในธรรมชาติ <coughs> นะครับซึ่งเรา เอาแม่สีบวกมาใช้ ทำงาน จริงๆเนี่ย ไม่สะดวก นะครับนักวิทยาศาสตร์ก็เลยสังเคราะห์ สีขึ้นมานะครับ สังเคราะห์สีขึ้นมาเพื่อที่จะทดแทน ให้มันผสมสีแล้วเนี่ย มันได้แม่สีบวก นะครับไม่เชิงว่าผสมแล้วได้แม่สีบวกมันก็คือว่าพอผสมกันแล้ว3สีของแม่สีลบเนี่ยมันก็เกิดเฉดสีขึ้นมาครบสมบูรณ์ นะครับ เหมือนกันก็เป็นภาพที่สวยงามก็เหมือนงานสิ่งพิมพ์ก็เหมือนงานการขยายรูปสี ทั่วไปนะครับก็เกิดจากกระบวนการ แม่สีลบ ทั้งนั้นเลย ครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวในคราวหน้าเนี่ยผมจะมาผสมสีกันให้ดูนะครับว่าหลักการในการผสมสีมันผสมยังไง นะครับลอง อีกทีหนึ่งนะครับแต่นี้เนี่ยเวลาเราดูการผสมสีนะครับ ตารางในการผสมสีเนี่ยตามทฤษฎีเนี่ย ถ้าเราดูบางคนก็จะเอาสามเหลี่ยมมาซ้อนกันนะครับ เอาสามเหลี่ยมมาซ้อนกัน ครับ สามเหลี่ยมเนี่ยครับ สามเหลี่ยม อันนี้นะครับ สามเหลี่ยมนี้จะอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่าง ครับ แล้วก็สามเหลี่ยมนี้อยู่ข้างบนมาซ้อนไขว้กันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็เป็น B R R B แล้วก็ G นะครับนี่ครับ R B แล้วก็ G นะครับแล้วเราตรงนี้ไปไขว้กันซ้อนกัน นะครับพอซ้อนกันปุ๊บเนี่ยผมว่ามันอธิบายยากอะ แล้วคนก็จะจำยากด้วยนะครับก็หลักการมันก็คืออย่างนี้นะครับคือเขาซ้อนอย่างนี้ปุ๊บมันทำให้เราเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างนะครับคือถ้าหากว่า เราเอาแม่สีบวก2สีมารวมกันนะครับ แดง กับน้ำเงินมารวมกันเนี่ยมันจะเกิดสีใหม่เป็นแม่สีลบก็คือสีนี้ สีมาเจนต้า นะครับถ้าเราสี แดง กับสีเขียวมารวมกัน นะครับก็จะได้สี yellow สีเหลือง ตามทันไหมครับคู่นี้ถ้าอันนี้กับนี้มารวมกัน นะครับเอาเขียว มารวมกับ น้ำเงิน เราก็จะได้แม่สีลบก็คือสีแสน นะครับมุมกลับกัน ถ้าเราเอา แม่สีลบล่ะ แม่สีลบก็คือ Y ใช่ไหมครับ Y กับ M สองสีนี้รวมกันเราก็จะได้สี แดง นะครับ แต่พอเขียนอย่างเงี้ยผมว่ามันเสียเวลา นะครับ งั้นเวลาผมเขียนเนี่ยผมจะชอบใช้อย่างนี้มากกว่า ผมจะชอบใช้อย่างนี้ผมจะทำเป็นตารางช่อง6ช่องเนี้ย2 4 6 6ช่องเนี้ยครับ นะครับแต่การเขียนพวกนี้ต้องระวังนะครับ เขียนซี่ๆซัวๆไม่ได้นะครับคือเราต้องเรียงให้ถูกนะครับเราจะเรียงสีจากซ้ายไปขวาขวาไปขวามาซ้าย นะครับต้องจำให้แม่นๆนะครับว่า ถ้าเราจะเรียงเนี่ย R G B นะครับ R G B หรือเราจะ B G R ก็ได้อะ คือเรียงแบบสับไปสับซ้ายมาขวาขวามาซ้ายได้ นะครับแต่คุณจะเอา G มาเริ่มก่อนไม่ได้นะครับก็ต้องเป็น R G B นะครับ แล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็น แม่สีลบนะครับแม่สีลบก็ต้องเป็น C นะครับ แล้วก็ตรงกลางก็คือ M แล้วก็ Y C M Y นะครับต้องเรียงสีให้ถูกนะครับดูดีๆนะครับ C อยู่ช่องซ้ายสุด นะครับ แล้วก็ yellow อยู่ตรงกลาง โทษ C M M นี่คือ M นี่คือ yellow ต้องอยู่ตรงกลางแล้ว Y ก็คืออยู่ตรงนี้ ตามทันไหมครับช้าๆนะครับต้องเรียงให้ถูกนะครับ แม่สีบวกก็ R G B แล้วก็ C M Y ต้องเรียงให้ถูก นะครับพอเราเรียงถูกปุ๊บเนี่ยเราก็ทะแยงไปทะแยงมานะครับ ดูตามรูปนี้เข้าใจนะครับ ว่าถ้าแม่สี บวก2สี รวมกันมันก็จะเกิดทะแยงมาได้สีนี้ นะครับ ถ้า2สีซ้ายขวาบวกกันก็จะลงมาตรงกลาง ได้สี M นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า ถ้า สองข้างนี้ นะครับขวากับกลาง บวกกันก็ ทะแยงกลับมาก็จะได้ ค่าสีแซน เหมือนกันแม่สีลบก็เหมือนกันก็ทะแยงกลับย้อนกลับ เหมือนกันหลักการเดียวกันผมว่าเข้าใจง่ายกว่า นะครับ พอเราเรียงอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเข้าใจแล้วว่า สีนะครับ สีที่ผมเรียงเห็นไหมครับนี่อย่างนี้ นะครับสีที่เรียงนี้ คือ ถ้าสี C กับสี M สองสีรวมกันเราก็จะได้สี B ตามทันนะครับสองนี้ได้นี่ถ้านี่สองสีนี้ก็ทะแยงมาได้นี่ ถ้าซ้าย นะครับซ้ายกับขวารวมกันก็จะได้สีเขียว เห็นไหมครับ งั้นดังนั้นเนี่ย คู่สีที่เราเห็นอยู่อย่างเงี้ย เราเรียกว่าคู่สีตรงกันข้าม นะครับเราไม่สามารถเอาแม่สีนะครับ ที่ตรงกันข้ามเนี่ยมาบวกกันได้ถ้ามาซ้อนกันเมื่อไหร่ปั๊บ เกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะเกิดสี ND ขึ้นมาทันทีเลย งงไหมครับ รูปเวลาเราทำรูปบนหน้าจอ Photoshop หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ารูปเราเนี่ยมันอมไปทางสี cyan นะครับอมสีไปทาง cyan ประมาณสัก 20% เราก็ต้องเอาสีแดงเนี่ยมาฆ่าสี cyan 20% เหมือนกัน เป็นการแก้สีมันก็จะ balance สีก็จะถูกต้อง นะครับเราจะเอาค่าสีที่ตรงกันข้ามไปหักล้างมัน เพื่อ balance สีให้มันถูกต้องนี่คือที่มา เราไม่ต้องไปคำไปคำมาลูดไปลูดมาเอ้ยไม่ใช่ลูดไปนู่นลูดนี่ถูกไหมถ้าเราอยู่ในหัวว่าเฮ้ย ถ้ารูปมันอมเหลืองเหรอ คุณก็ไปคลิก สีน้ำเงิน น้ำเงินก็จะมาหักล้างเหลือง มันก็จะเป็นสีที่ถูกต้อง ธรรมชาติ นะครับเขาเรียกว่าคู่สีตรงกันข้าม เราต้องเอาคู่สีตรงข้ามมาหักล้าง เพื่อให้สีมันถูกต้อง ครับ ครับงั้นดังนั้นก็จะเราก็จะได้คู่สีตรงกันข้ามโดย อัตโนมัตินะครับถ้าเราจำรูปแบบนะครับว่า RGB CMY นะครับ งั้นเวลาผมทำงานผมก็จะ นึกไม่ออกผมก็ต้องเขียนตรงนี้ข้างๆไว้ แล้วก็มาดูเปรียบเทียบสี นะครับ ก็ เหตุผลที่ ทำไมเราใช้สี C เนี่ย มาซ้อนสี R เนี่ยแล้วมันเกิด ND เนี่ยเพราะอะไรเราลองแตกดูสิครับ ถ้าเราแตกเนี่ยครับสีแดงเนี่ยมันเกิดจากสีอะไรครับ สีแดง มันเกิดจากแม่สีลบสองสีมารวมกันก็คือ Y กับ M นะครับเห็นนะครับว่าแม่สีบวกเนี่ยถ้าเราแตกเป็นแม่สีลบเนี่ยบวกก็คือเกิดจาก M กับ Y รวมกัน นะครับ งั้นดังนั้นเนี่ยเราเอา Y M มาซ้อนกับ C ถูกไหมมันก็คือแม่สีลบ3สี มาซ้อนกัน นะครับ นั่นคือที่มาว่าเนี่ยถ้าเราแตก แม่สีออกมาเนี่ย มันจะรู้เลยมันจะเห็นภาพทันทีว่ามันคือ3สีในเปอร์เซ็นต์ที่เท่ากัน มันก็จะกลายเป็นสี ND นะครับ ยากไหมครับ <laughs> ยากไหม นะครับเอาครั้งนี้นะครับ <coughs> เอาประมาณอย่างนี้ก่อน นะครับแล้วคราวหน้าเนี่ย แล้วเราจะมาพูดถึง ภาคปฏิบัตินะครับว่าภาคปฏิบัติเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างมันใช้งานยังไง นะครับ โอเคนะครับ ก็ คราวนี้นะครับก็เป็น เนื้อหา สาระที่เป็นวิชาการสักหน่อยหนึ่ง นะครับในรายการ Pro Station นะครับจากนี้ไปเนี่ยผมเองก็พยายามจะเอาสาระในเชิงวิชาการ มาถ่ายทอดกันให้เราได้รับรู้กันนะครับเพราะจากนี้ไปเนี่ยเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องพื้นฐาน ที่มีความจำเป็น ต่อการใช้งานของเรานะครับเพราะว่าจากนี้ไปเนี่ย เราจะต้องมีความรู้เรื่องสีเนี่ยเข้ามาอย่างเรียกว่าต้องเข้าใจมันเลยครับเพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยเรา จะใช้ไฟ LED ครับที่เราจะต้องผสมสีเอง สร้างสีสร้างโปรไฟล์สีจะให้ไฟ LED ของเรานี่มีโทนสีเป็นสไตล์อะไรยังไงเนี่ยอยู่ที่กลิ่นเรานะครับว่าเราผสมยังไง เราสร้างมันยังไง นะครับก็ <coughs> เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้นะครับ ก็ พบกับผม ในคราวต่อไปนะครับกับรายการ Pro Station ของทางบริษัท Pro Color นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ